My hand, it burns!
อ่ะ
To dance.
หิว
It's dancing time. How do you like me now?
โลมา
Party time!
อยากเต้นไม่เล่นแล้ว วิ่งมาดิ
สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในเกม HON นะครับ ในโหมด Rank ซี เอ็ม นะครับ กับฮีโร่ Oogie นั่นเองนะครับ
You made me break a nail!
ได้ปะ
Satoka! You call that a dance? This is a dance!
ได้อยู่แหละได้อยู่แหละไม่เป็นไร
ได้ไหม
ได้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 
Come, dance with me. Look at me, like I said to the other guy.
อืม กำลังจะยิงเลย มีวาดโอเค
Ooh, I like you like it.
เลย มันต้องกัดต้นไม้เอาดิอะว่ากูหลอนตั้งแต่ตาที่แล้วแล้วนะจริงๆนะ
พี่วีมึงมาก็ได้กี่วะเนี่ย
อืมเลือดเต็มกัดต้นไม้
เฮียไพโลมันตอดผมพี่มันเอาหนึ่งแล้วกูจะตายหาเนี่ย
เจอไฟเผาด้วยอีกวะ
It's dancing time.
เออ
แล้วแอคมันด่าใครบ้าง
ยอมรับว่าหน้า ลาฟโซดี้แม่งสวยจริงว่ะ
Ooh, I like you like
ไอคอนมันนะ
ใช่
it. It's
แต่
พี่
แต่ว่า
ข้างใน
dancing time.
คิดว่ามันอารมณ์เหมือนตัวนั่นใน แอล วี แอล อะ
That a dance? This is a dance.
ไอตัวผู้หญิงที่มันเป็น support อะ
มันว่าเหมือนไอ้นี่เว้ย
โซน่าเหรอ
น่าจะใช่ ปะโซน่าปะเอออารมณ์เหมือนกันเลย
Should have worn different shoes.
กูนึกว่าเหมือนไอ้เนี่ยเตี้ยวเซียนไอ้เหี้ยหน้าตาเตี้ยวเซียนเอาวี
Oh, okay.
ไอติวเส้นนี่ต้องเป็นร่างแรกเว้ย
Look at me, baby.
เออหน้ามันได้
You
อันนี้มันเป็นร่างดีเจโซดาไง
เออดีเจโซดา
ดีเจโซดา มันชื่อดีเจแร
บึ้ม
Should have worn different shoes.
ปโซดี้
บึ้ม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 คืนลือคืนลือนะ
เบิ่มเบิ่ม
บึ้ม
Look at me,
เบิ่มเบิ่มบึ้ม
บึ้ม
baby.
บึ้มเฮียอะไรพี่
บึ้มบึ้มบึ้มเลยบึ้มบึ้มเลย
เอาเอาบางก็ได้
ไอ้มึงนี่ใจร้ายวะ
แหลมขนาดนั้น
ดักตรงนี้แล้วกัน
Time to dance. Season in progress.
อันนี้ก็ปู้ยา
Ooh, I like you, like
เอาไม่น้องถ้าน้องน้องจะบอกกับพี่ไหมน้อง
รอกูหกกับไพโลมึงโดน
เรียกพี่เปล่าเรียกพี่เปล่า ไหวเปล่า
Okay.
กระจอก
You call that a dance? This is a dance.
ว้ายไม่ตายว่ะ
ไม่ตาย กูตายเอง
Should have worn different shoes. Big slash season in progress. Oh, okay. You made me break a nail. Should have worn different shoes.
ระเบิดขึ้นหัวพี่ดังบึงบึง
Ooh, I like
ล็อกมาดินนท์
ล็อก
Ferrada!
หลอนเกมเมื่อ กี้พาหลอนด้วย
Look at me, baby.
กูยังชอบเลยไอ้เหี้ย
Okay.
เอาของมันได้นะ
It's dancing time. You made me break a nail. Should have worn different shoes.
ไล่ the darkness
บนฟ้ามาดิไม่ได้ซื้อมาหรอ
ทำไมมันปักก่อน
เออเขาปักบนฟ้าแก้วอนรอ
Oh,
อ๋อ
เห็นไหมเนี่ย
okay.
โอเคปล่อยมันแก้ไปพี่ตรงเนี้ย
เอองั้นพี่ไปตัดรุนแป๊บ
It's dancing time.
โอเค
รุนจริงบนใช่ปะ
เออ
คิดวิ่งตามพี่ปะ เพโลมาแล้วปะเนี่ย
อยู่กลาง
Ooh, I likey likey.
รุนแฮดปะยังไงวะ
เมนติยัง
พี่ไม่เอาเห รอ
Should have worn different shoes.
พี่เอาดิกูหมายถึงกูมีรุนแฮดอะยังไง
ก็เอามาดิ จะเล่นเปล่า
Look at me, baby.
ยังไม่มีดูดนะ
อ่ะจบแล้วงั้นนะ
วิ่งเลยขนาดนั้น
Should have worn different shoes.
ไม่ต้องชวนบอกข้างบนนะใจเย็น
Ooh, I likey likey.
ไปคิดก่อน
ยังไงวะ
Time to dance.
ว่าละ
ที่ไอ้เวลชิปป่าตาย
เรียบร้อยพี่เอามามันมา
Baby. Oh, okay.
กูอยากไปปั่นหัวแอ๊กวันนั้น
มาดินี่แค่นี้แอค
เชื่อแอ๊กมันลืมไปหรือเปล่า
Look at me, baby.
มันก็โดนเบเฮมันก็ไอ้นี่ละแต่นอนใส่เลย
Oh, okay.
เอาเอาตัวนั้นไม่บอกอ่ะ
นี่ดิพุ่งดิพุ่งดิเกินครึ่งหลอดแล้ว
Look at me, baby.
ไม่ต้องแล้วกูตายแล้ว
ไม่ไม่แรกก็คิดว่าจะเอาไพโลยังไงเป้ากูก็ชี้ที่ไพโลแล้วเมื่อกี้ล่าง
It's dancing time.
โดน
Ooh, I like you like.
ก็ไม่ได้ไง
Mas enough.
แอคกูคอลมว่ะ
กลับบ้านละ
Should have worn different shoes.
มามามาไม่ไม่มีวันนาด้วย รอมาเข้าคลิปก่อน
Oh, okay.
เอาดิ วิ่งกลับแบบนี้
I can't do that yet.
The darkness is attacking one of your structures.
Look at me, baby. I can't do that.
รอเหยียบหน้าไปดิไปปุ๊บ
It's dancing time.
The dark matter is eliminated.
ในจะไหนอยู่ไหน
Ooh, I like you, like you.
ตาย
Big
ไปดักมันต่อ ดิ
season in progress.
เข้ากลางเปล่าเข้ากลางเปล่า
มวนกูกลับไปเลย
It's dancing time.
เดี๋ยวเดี๋ยววาร์ปไปพี่เดี๋ยววาร์ปไป
You made me break a nail.
ไฮโลผมไม่ชอบหน้า
Time to dance.
คือ
Tasoga!
ซาโตกะ
Look at me, baby.
รุนล่างปะ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
Season in progress.
ดูแป๊บนึงนะกดขวดปะ
ไม่รู้ล่าง
It's dancing time.
กดครับผม
The darkness is attacking one of your structures.
Ooh, I likey likey.
เฮ้ยแอกมันได้ฟาร์มบอลไปวาดป่ามันดิ
โอเคครับ อธิบาย skill กันนิดนึงครับ
Should have worn different shoes.
skill หนึ่งก็เรียกตำแหน่งพื้นที่นะครับเพื่อปล่อย skill นะครับหรือวาง skill นะ
It's
วาง
skill สอง
dancing
ลูกพี่
กดเพื่อเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็สร้างความเสียหายรอบๆตัวนะครับเวลาเรากด
time.
skill สอง
Ooh, I likey likey.
skill สามนี่เป็น skill passive ติดตัวครับตีเพิ่ม mana หนึ่งและสามจะ combo กันครับ
It's dancing time.
หนึ่งจะลด cooldown ของ skill สามนะครับ
Oh, okay.
โลดีว่า
It's dancing time.
Look at me, baby. Should have worn different shoes.
The darkness is attacking one of your structures.
It's dancing time.
อันติก็เปลี่ยนค่าความเสีย หายเป็น
Should have worn different shoes.
มานานะครับ เปลี่ยนมานาเป็นเลือดนะครับ
Oh, okay.
กูอยากรู้คือทำอะไรเล่น Mid Wars กันเหรอวะ
เออ
Look at me, baby. I sure like a good party.
แล้วกูต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ย
กูมี กูมีอันติกูมีอัน
Dancing time.
เฮ้ยเนี่ยแอคมา
ติพี่เอาดิเอาดิกูมีอันติกูมีอันติ
Oh, okay. Time to die. Look at me, baby.
เฮ้ย
ต่อต่อ
โอ้โหโอ้โห
Should have worn different shoes.
ออนระเบิด
Go back.
ต่อเปล่า
The darkness is
อยู่ไหนล่ะ
หลังป้อมหลังป้อม
attacking one of your structures.
It's dancing time.
ให้พี่กลับไปฟาร์มก็ได้นะจริงๆอ่ะ
เอามามาเอามามา
คิวจับกว่าพี่เอามาว่าไง
เฮ้ยมาดิ
Look at me, baby.
คิดว่าได้ก็บวกดิ
It's dancing time.
เดี๋ยวทะเลาะแทนนี่ก่อน
มีอันติ
How do you like me now?
กลับละ
It's dancing time.
มีเกียร์โซดาวะ
Ooh, I like you, like you.
ยังไม่จบยังไม่จบกันตรงนั้นไม่กลับวะพี่
ตุ้ม กูกลับนี่ไงกลับทางลัดไง
อ๋อ
เลือดอะ
อะไรอ่ะเพื่อน
สกิลสองมึงก็ฮิวได้ปะล่ะ
Look at me, baby.
The Hellborn have
เกือบชิบหาย แล้วนะ
Time to die.
descended upon the Legion Tower.
ไม่โดนแล้ววืดแล้ววืดแล้ว
ลั่น
Should have worn the Satoga. It's dancing time.
ไม่สแมกดาวพี่โอ้โหสาดเซมแฮปปี้นิวเยียร์บนหัวแล้ว
You make me break a nail.
สวัสดีปีใหม่เหรอ
เออช่วงนี้จะปีใหม่
Okay. Oh no, I used up all.
คอนเทนต์ใหม่เหรอวะ
เออ SmackDown Happy New Year ไงพี่
ไปได้ต่อไป
ค่อยว่ากันค่อยว่ากันช่วง ปีใหม่
Should have worn different shoes.
เนี่ยมันจะช่วงมันจะปีใหม่แล้วเนี่ยพี่ลงคลิปนี้มาเผื่อปีใหม่แล้ว
ไม่หมายถึงแบบใกล้ๆปีใหม่แล้วว่าปล่อยคลิปช่วงให้หลังคลิปนี่ว่ะ
Okay. Enough.
จะบวกกันอย่างเดียวเลยเหรอวะ
The darkness is attacking one of your structures.
Should have worn different shoes. Ooh, I like you, like you.
บึ้ม
กำลังไปกำลังไป
Oh, okay.
ไม่มีอันติ
มีอะไรปะพี่
The dark
ไปโลไปโลไป
It's dancing
matter is
โลเฮ้ยมันมี
time.
eliminated.
รีเจนว่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
Look at me, baby.
ไม่เห็นว่ะ
พุ่งมาเลยพุ่งมาเลย
Call that a dance. This is a dance.
แตกแตกแตก
โดนคอว่ะ
กูมีอันติเล่น
How do you like me now? Different shoes. Time to die.
ตอนป้อมมันตีกูตายแล้วไอ้เหี้ย
ไม่โดน
แต่กันเรียบร้อย
กูโดนคอ
มึงมามึงมา
ถ้ากูเต้นไอ้เหี้ยนี่ก็ขัดกูอยู่ดีเนาะ
นะไอ้เหี้ยยังไงก็ต้องตายอยู่ดี
Ooh, I like you, like you.
ไม่มึงไม่เดินออกถ้ามึงเดินออกไม่ต้องเข้ากู เล่นไปเลย
Look at me, baby.
แม่กูกูออกกูว่าหนีตายอยู่ดีออกไม่ออกก็ตาย
Ooh, I like you, like you.
มานากูหมดแล้ว
โอ้โหปั่นพอดีด้วย
ขอสองสยองขวัญไป
เอาวะ
เว้ยต้อง
สวิตเบดหมุนด้วยไม่ปวดหัวแล้ววะ
หน้า
หน้าแหก
สร้างโตเกียวกู
แล้วกูเพิ่งดื่ม เอ็มร้อยไปขวดนึงเมื่อกี้
เออเรียบร้อย
Oh, okay.
ยันเช้า สุดท้ายก็ไม่ได้อยู่เดียวเพราะเพราะว่าพรุ่งนี้เขาไฟฟ้าเขามาทำไฟ
Different shoes.
คือก็ต้องหลับ
เออยังไงก็ต้องนอน
Okay.
ก็พี่กะจะนอนแบบสัก เที่ยงเที่ยงไงบ่ายๆแบบตื่นมาสักบ่ายๆสองบ่ายสามเงี้ย นอนสักสิบโมงเงี้ย
Ooh, I like it, like.
แอคฟาร์มแล้วเฮียอันนี้
Should have worn different shoes.
The Hellborn have descended upon a Legion tower.
กะอยากนอน สัก เช้าเช้าหน่อยเกือบเช้าสักตีสี่ตีห้าอย่างเงี้ย
นี่ก็ตีสามจะตีสี่แล้วมั้งเนี่ย
It's
ตีสามตีสาม
time.
พุ่งเป็นกิโลเลยตอนนี้
Ooh, I like it, like it.
เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหม
Look at me, baby.
แล้วคือมึงกะจังหวะพอตอนกูนี่พอดี
รีมานาแปดวิป่ะ
เดี๋ยวไปตัดรูนมาหนึ่งรีเจนรีเจน
The darkness is attacking one of your structures. The Legion have descended upon a Hellborn tower.
Ooh, I like it, like it.
เล่นตัวเองพี่ไม่ได้ยืนเลยวะ
It's dancing time.
อืมกูเห็นเนี่ยวิ่งทั้งเกมแล้วตอน
หมวกมันคุ้มกว่าไงกูกี้อ่ะ
Baby.
มันไม่ใช่เมดเบนอ่ะ
ผมกลับไปเอาฮะ ทีมมันเยอะ
The darkness is attacking one of your structures.
เดี๋ยวฟาร์มป่าให้แล้วกันรีเจนเน
เหลือคีไปตัวพี่เหลือให้มันตัวหนึ่ง
Serial killer.
อ้าวด็อกแตกวะ
มาต้นมาต้น
ไหนวะ
คือไม่มันแค่หนึ่งแล้วอันติกูตายเลยแล้วปะ
Look at me, baby.
เจาะเวทไอ้ควาย
ไม่เดียวเองนะ
เออไอ้เหี้ย
ไฮโดนี่อันติเป็นหนึ่งเท่าไหร่วะ ขออ่านก่อนรู้สึกว่ามันก็ถูกอัปเกรดอัพประสิทธิภาพมาเหมือนกัน
อัพ
เจ็ดร้อยยี่สิบห้า
The darkness is attacking one of your
เลเวล สิบเอ็ดเลเวลสอง
อ๋อแค่กิมหมอเกมแม่กิมหมอพอ
structures.
Oh, okay.
แอคคอมสวยๆดิ ได้ยืดติดกันเนี่ย
The Hellborn have descended upon a Legion
มีบิงยัง อ๋อมีแล้วมีแล้ว
ออกโลบล็อก
tower.
เรามีเยอะเหรอ
มีแล้วมีแล้ว
Okay.
เบทองไฟฟ้าอ่ะ
กูบอกแล้วเลือดพ้นออกแล้ว
เออเตะไปก็ได้
พี่เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
เอาขัดไอ้เหี้ย
ผมโดไปรีมานาให้เอาไหม
Oh, okay.
อ๋อแต่ผู้สยองขวัญ
เออ เออ
เอาให้หมด
เออ
นี่สกัดดาวรุ่งกูอีกแล้ว บอก ผมต้องทำบ้างวะพี่
Oogie ตัวไหนออก Oogie มันออกได้แต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วคุ้ม
อืมเมื่อกี้มันออกออกอยู่แล้ว
แพทก่อนนี่เป็นดูดเลือดเวท
Should have worn different
ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็คือ
เพิ่ม damage เวทแรงขึ้นแต่ตอนนี้แม่งดีกว่าเดิมอีก
ตอนนี้มันจะมีไอ้นั่นด้วย
ลบได้ด้วยไง
กดลบ
Look at me, baby.
แต่ลบเธอออกจากหัวใจไม่ได้วะ
ลบตังค์ออกจากบัญชีก็ไม่ได้เหมือนกันตอนนี้ติดลบ
อะไรลบออกทำไมวะไม่ค่อยจะมีแดกอยู่
<laughs> อยากใช้ไง อ้าวเบเฮเลือดสาดเลยวะ
มึงเห็นกูได้ไงวะ
เหี้ยหลอนเป็นเสียงผู้หญิงแล้วไอ้สัส
Ooh, I likey likey.
ความเดิมวะ
Dancing time.
อยากบวกว่ากลางอ่ะจริงๆพี่อยากบวกกลางมากเลยวะ
โยกแล้วตอนนี้
Ooh, I like
พุ่งถึงป่ะนนท์
รอเออได้อยู่ได้อยู่
เอาไพโลนะ
รอใครอะ
ไม่ทันละคลิปหายอย่างไวเลย ไปรอซ้อนปอนก็ได้ปะ
เป็นไงลักซ์ดี้แผนกกันบ้าง
Hellborn have descended upon a Legion tower.
อุ้ย
ปอนมันโดนแล้วพี่
Dancing time.
skill สองไม่โดนเมื่อกี้แต่เอาแค่วิ่งเข้ามาไง
Okay.
เอาปาม
My hair.
ตาย
แดงหนึ่งแดงหนึ่ง
Why can't we be friends?
It's dancing time.
โดนสอง
How do you like me now?
โลมานะ
อยากเล่นไม่ได้ใช้
วิ่งมายิง
Ooh, I likey likey.
อลังการเลยนะเว้ยไปไหนแล้ววะ
เมื่อกี้มันวิ่งมันมองนะมันก็ถอย
It's dancing time.
เพลงติดลิขสิทธิ์ป่าวะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
ไม่ติดไม่ติด
This is a dance.
ไม่นี่ไม่รู้นะ
<laughs> ไม่นี่ก็ไม่รู้ใช่ไหมโอเคโอเคชัดเจนดี
Descended upon a Legion tower.
กูว่าแล้ว
มึงว่าตอนไหนกูไม่เห็นมึงพูดเลยที่เราต้องอยู่ด้วยกัน
เย้กูได้
บอกแล้วเราต้องอยู่ด้วยกัน
เยอะไว้พี่ไปขออีกนิดมาแล้ว
พุ่งฟรืดมะนาวหมดกลับบ้านเกิดโชคดีวะ <laughs> มึงไม่คิดจะดิ้นรนอะไรสักหน่อยเลยเหรอวะ
ไม่ผมเห็นพี่มึงไม่ต่างจากเขา
ดูเคเวอร์แล้วก็ยังฟาร์มแล้วอีก
มึงออกกาฟ้าก่อนไอ้เหี้ยถ้าเราไปคีชิ้นแรกว่ะ
ของจริงอะ
Mas enough.
กูงงกูงงตั้งแต่เกมเป๊ปแล้วกูยังมาเจอสวิปเบดอีกเหรอวะ
ไอ้กูทำเหี้ยติ๊กกูทีหลัง
ขึ้นได้นะขึ้นได้นะเพราะว่าเขากด บี เค บี ไปแล้ว
ขอดูรูนแป๊บขอพี่
Should have worn different shoes.
พี่รีมานะฮะไป
โอเค
Look at me, baby.
มาเรียกำลังมาต้องขึ้นว่ะ
สุดยอดว่ะของจริงของจริง
พุ่งไปถึงแล้วเว้ย
We are
ไฮโลที่มันจะรอห้าปี
Make a nail.
ไม่ได้มีเกาะเยอะนี่หว่าแทงทำไมวะ มีแต่เกาะกันเวท
แมนเมดป่ะพี่แมนเมดป่ะ
ฮะ
ไอแมนเมดใส่เกาะด้วย
อ๋อ
The Hellborn have descended upon a Legion tower.
มันไม่โกงเหมือนแต่ก่อนแล้วว่ะ
ไม่ก็พวกเกาะน้ำแข็งอะไรเงี้ยพี่ เรียบร้อยตาเน็ตกู
ไม่สวยสวย
คือมึงเพิ่งเดินมา
ฮือเกี่ยวโดนพี่แต่เบเฮเดินมากูตายก่อนพอดีไง <laughs> เฮ้ย
โดนมาหลอกเลย
นี่ไงประโยชน์ของกระทาฟ้า
กูมีแผนกดีมานานอีกแล้วไว้ที่อะไร
ใครวะไม่ใช่กูแน่นอน
Ooh, I like you, like you.
ก็ทั้งทีมมีรีมานาอยู่แค่กูนี่วะ
อืมไอ้เฮียนนท์ก็ไปทำเป็นไอคอนนะ
ทำไมคอนเลย
ไอ้เฮียนนท์โยนจัดเลย
ทำไมวะ
ตายหกนี่กูโยนใช่ไหมเนี่ย
เออ
พี่ว่าสวิตเบดพี่
เนี่ยกูตายเยอะสุดในทีมอีก
โอ้โห ของเขาแบบเฟี้ยวฟ้าว
มะพร้าวแก้ว
Oh, okay. Ooh, I like you, like
รอพี่เบเฮมาเปิดงานกัน
ไอ้เหี้ยมัน บี เค บี อ่ะ เข้าไปดูดไม่ทัน
พุ่งไปดูดดิ
กลางโดดวะ
นี่เอากลางดีกว่าโหตายแล้วไอ้เหี้ย
สองวิอ่ะสอง
กูเลื่อนไปปุ๊บเลือดปุ๊บตาย
สองวิได้สองวิได้
Okay.
เมนติเมนติจะเล่น
พุ่งเข้าไปเล่นๆเฉยๆได้ปะพุ่งแบบให้เขา
แอคแอคมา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 อ๋อมันหยุดแล้ว
บี เคบีได้ปะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พุ่งให้เขา บีเคบีแล้วออกได้ปะ
รอคาราฟ้ารอคาราฟ้า
Ooh, I like you, like
ตายแล้วไอ้เหี้ย
กูบอกให้พุ่งเข้าเฉยๆไม่ได้จะบวกมึงจะตามทำไม
ก็พุ่งเข้าแล้วออกแล้ว พี่บอกพุ่งเข้าแล้วออกกูก็ทำให้แล้ว
ไม่หมายถึงไอ้ปอน
ไม่พุ่งเข้าพุ่งเข้าพุ่งเข้าไปดูดได้ไหม
เออพุ่งหมายหมายถึงพุ่งเข้าแล้วพุ่งออกได้ไหม
พุ่งเขาบอกให้ให้กูพุ่งเข้าเพื่อให้มันกด บี เค บี แล้วออก
กูนึกว่าจะเอาไง
มันถอยแล้วนะ
โอ้เวน
รอตัดรูนจะโชว์หนึ่งห้าไง
ไอ้เหี้ยสื่อสารไม่เข้าใจอีกแล้ว
จะโชว์หนึ่งห้าแล้วพี่
ไม่ไหวอยู่ดีอะ
เออ
สวิตเบดกูหัวแตกไปแล้ว
อ่ะกูมีคาราฟ้าละจะทำอะไรก็ทำไป นู่นรอเลือดเอาเลือดกินข้าว
นี่นี่พี่นุ้ยต้องโดนเปิดอยู่นะ
คือพี่อยากให้เขาบี เค บี จังหวะโดนพุ่งเข้าไปเฉยๆกูไม่ได้กะจะบวกแต่มึงไงตามมันทำไม
เฮ้ยเหี้ย
กูก็บอกอยู่พุ่งก็เราพุ่งออกได้ไหม
สื่อสาร กูไม่เข้าใจยิ่งดึกแล้วกูยิ่งไม่รู้เรื่องด้วย เหี้ยตายฟรีเลยเหี้ยสี่ตัว ดีแล้วไอ้นนท์ตายเยอะกว่า
เอายนหานนท์แล้ว
เบเฮเท่ากูเบเฮเท่ากูกูเอซิสเยอะกว่าเบเฮแย่กว่ากู
แย่วะแย่วะ
ไม่นับอีก
เฮ้ย มึงใช่ไหมเออโอเคขู่เขาไป
กูไงกูมันไม่รู้ว่าผมวอล์กหรอก
The darkness is attacking one of your
ปล่อยสวิปเบด เขาจะฟาร์มจะอะไรก็ปล่อยเขาไป
จะเล่นไหม
My hair! Look at me,
ได้
มีหวาดไม่รู้กี่มอต้องเล่นต้องเล่นต้องดูดเลือด
เล่นไปเล่นไปเล่นไปดิ
Oh, okay.
เอ็งแดนไปดิ
เล่นในผับ หมดละ
Dancing time.
แล้วกูโดนอะไรตาย
โดนไปโรตี
Time to die.
เดี๋ยวเมื่อไหร่กูจะได้ใบวะกูจะเอามันบ้าง
Ooh, I like you, like you.
ไลค์ไลค์ไลค์
Should have worn
วีไปแล้ว
มี เค บี ไปแล้วกูก็แตกดีครับก่อนน้ำแข็งยังทำ damage เหมือนไอ้นั่นอยู่ใช่ไหมเหมือนแต่เก่าอยู่ใช่ไหมเหมือน
ใช่ก็แข่งเหมือนเดิม
แค่มัน slow น้อยลงกว่าเดิมใช่ปะ
เออ
จากยี่สิบเป็นสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ใช่แต่มันกดมันก็ไอ้นี่เหมือนเดิมมีแค่ฟอร์สบูฟมีแค่ฟอร์สบูฟที่มันเป็นหมา
ยังได้ damage สองร้อยเหมือนเดิม โอเค
Look at me, baby. Time to die.
เบย์จะเข้ากลางเหรอ
Ooh, I like you, like you.
เพลงผมเย็บ
มาทีมนี้ได้ไงวะเนี่ย
เพลงผมไอปอมันเปิดบีทมันขนาดนั้น เนี่ยดีเจโซดาเปิดบีทให้
มึงเลิกดูพี่อะไร
อ่ะก็มึงมึงเปิดบีทมา
กูตายเนี่ย
I like you, like
กูนี่รอโฟเลย
บนคือบนจะแตกแล้วอ่ะ
Should have worn different shoes.
ใบกำลังมา เล่นไปโลให้เล่นไปโลให้
ว้าวเฮ้ยทำเรากินกู หายแล้วกูโดนเหี้ยอะไรตันเนี่ย
ไปไป
แมวแมวบีคีบี เออสวยนนท์ในชิบหาย
เอาตัวเองรอดก่อน
เหมือนกูกินมึงกดเหตุทำไม
กูเห็นเฉยเลย
เออจะกดเหตุนี้
ใครสั่งใครสอนให้กดแบบนี้วะ
เฮ้ยสวิปโดนเจ้าผมสวิปโดน กูรอพุ่งไปหาสวิปอยู่
Like you.
ไม่โดนเอาปะ
ไปดิ
ไปแล้ว
The Hellborn have descended on a Legion tower.
เกมฟรีอีกปะเนี่ย
Is clear. The Hellborn have descended on a Legion tower.
ไปแล้วหนึ่ง อี เอ
จะออก
นอนดีกว่าไม่ไหวละ
Legion barracks has fallen to the
ง่วง โอเคนะครับก็จบลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะครับ
สวิปมันปิดไงวะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจกันนะครับถ้าไงขอโทษด้วยครับเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ
ไป